สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถสุดหรูนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Toyota Alphard ค่ะ 2.5 SRC Hybrid นะคะ E4 นะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ 2,090,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ลูกค้าตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสุดหรูนะคะ 7 ที่นั่งค่ะ ตัวรถสีขาวนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ ดีไซน์กระจังหน้าสุดหรูเนาะสำหรับ Toyota Alphard นะคะคันนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ลูกค้าตัว 2.5 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็มีไฟมุมอับให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ ออกโรงงานนะคะ ลูกค้า คันนี้รถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะ ได้เห็นสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเขาแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ลูกค้า ในส่วนของตัวยางเนาะตัวนี้ได้เป็น ยางมิชลินนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ยางปี 2022 เนาะในส่วนของตัวแม็กนะคะ เจ้าของเก่าเขาแต่งมานะคะ เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ลูกค้า ในตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ ก็สามารถ เปิดปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวโยพามาดูภายในนะคะ ตัวภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยเนาะ กระจกเป็นออโต้ไฟฟ้า 4 บานนะคะ มี central lock ให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม push start นะคะ ตัวไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ลูกค้า ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงได้ค่ะ ลดเสียงได้ รับสายวางสายได้ในตัวนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนให้นะคะ มาพร้อมกับ cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่เนาะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 65,000 กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะ ตัวหน้าจอเขาจะเป็น Android นะคะ ตัวนี้เชื่อมกับจอหลังให้นะคะ ลูกค้า ออปชันนะคะ ครบๆเช่นกันนะคะ ตัวหน้าจอ แอปนะคะ application เนาะครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะ TikTok นะคะ แล้วก็ รวมไปถึงตัว Google Map นะคะ มีครบเลยเนาะ ทางด้านของตัว Air นะคะ เป็นแบบออโต้นะคะ ลูกค้า ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ Eco Mode นะคะ แล้วก็ การลื่นเท่าไหร่ก็ลื่นสะบัดนะคะ รวมไปถึงตัวเบรกโฮต่างๆนะคะ ลูกค้าออปชั่นครบๆเลยเนาะ มีช่องสำหรับวางแก้วกาแฟต่างๆให้2ช่องด้วยกันนะคะแล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะคะรวมไปถึงนะคะตัวนี้เขามีมูลูปให้นะคะแยกนะคะแล้วก็ ตัวเปิดปิดนะคะตัวนี้ควบคุมนะคะสามารถเปิดจากตัวรถได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาหรือเป็นฝาท้ายนะคะลูกค้าจะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ด้านข้างบันไดนะคะมีไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเขานะคะลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะหนังนะคะมาพร้อมกับหัวเบาะมิกกี้เมาส์นะคะสุดหรูแบบนี้เลยนะคะตัวเบาะตัวนี้ลูกค้าสามารถ ปรับไฟฟ้าได้นะคะ อย่างที่หยกบอกเนาะตัวหน้าจอเขาเชื่อมกับหน้าจอ Android ข้างหน้านะคะตัวนี้ลูกค้าก็ ใช้งานด้วยกันได้เลยนะคะดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ด้านบนเขามีสลูปนะคะให้ด้วยนะคะเป็นบานใหญ่เลยนะคะรวมไปถึง มีสเกิร์ตนะคะให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่นะคะราคาโปรโมชั่นค่ะ 2,090,000 บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าได้เห็น เป็นรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถสุดหรู7ที่นั่งนะคะลูกค้าตัวเบาะสำหรับเอาผาดเขาสามารถพับแขวนด้านข้างได้นะคะตัวนี้ก็ มีพื้นที่เหลือให้เยอะมากๆนะคะตอบโจทย์เนาะรวมไปถึงมีไฟ ambient นะคะตัวนี้สามารถปรับสีได้ถึง6สีด้วยกันนะคะลูกค้าแล้วก็ตัวหน้า ภายในเขานะคะมีแอร์ราวให้รอบคันนะคะแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะแล้วก็ตัวประตูนะคะลูกค้าสามารถฝาท้ายนะเปิดปิดไฟฟ้าได้เลยนะคะตัวนี้ก็ สะดวกสบายมากๆนะคะคันนี้เป็น เชื้อเพลิงไฮบริดนะคะลูกค้าตัว E4 นะคะมีกล้องด้านหลังให้นะคะแล้วก็สเกิร์ตนะคะด้านหลังแบบนี้มีให้เช่นกันนะคะ คันนี้ก็รถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะลูกค้าสภาพรถเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะภายในเขาสุดหรูแบบนี้นะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็ ตัวเบาะด้านหน้าก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะสามารถนัดดูรถหน้างานได้ค่ะหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะลูกค้าโทรสายโดยตรงค่ะไม่ผ่านนายหน้านะคะโทร065ค่ะ549 5296ค่ะกับเซลล์หยกนะคะเดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ